สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการ
รายการ F N Show
โชว์
ค่ะ
เออ
วันนี้จะมานำเสนองานคริสต์มาสในโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์หรือ เค เอ็น นั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ
เออค่ะ งานนี้นะคะก็จัดวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
จัดวันที่
นั่นแหละ
ภายในงานก็จะมีแบบยังไงล่ะ ดนตรีคอนเสิร์ต แล้วก็โชว์ cover dance นะคะ
แล้วก็มีละครด้วยค่ะ นั่นแหละ ละคร ไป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 มานี่มานี่มานี่
ไม่ให้สัมภาษณ์ได้ไหม สัมภาษณ์ เปลี่ยน
เอาคนอื่นมานี่มานี่มา สวัสดีค่ะ ได้ข่าวว่าประกวดมิสคริสต์มาสนะคะ รู้สึกไงบ้างคะ
เฉยๆ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
ไฟ
พูดดังๆหน่อยดิ
ไฟเออ
ชื่อจริงคะ
นิกมลค่ะ
ประกวดมิสคริสต์มาสเป็นยังไงบ้างคะ
เจ็บขาค่ะ
ทำไมอะคะ
ส้นสูงไม่เจ็บขาได้ไงล่ะ
อ่ะ มีชุดไหมคะ ขอดูชุดหน่อยได้ไหม
หายหมดแล้วพี่
อยากให้ปีหน้าจัดแบบนี้อีกไหมคะ
อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ
แบบนึงนี่ ปีหน้าอยากเป็นมิสเคเอ็นอีกไหมคะ อุ้ย มิสคริสต์มาสอีกไหมคะ
ไม่ค่ะ ได้ได้
หาคนสัมภาษณ์คนอื่นก่อนดีกว่า
ตอนนี้เราอยู่หน้าคอนเสิร์ตประจำโรงเรียนนะคะ ก็จะมีวงประจำโรงเรียน เช่นวงอเนกนี่เอ่อสาวๆกรี๊ดเต็มเลยนะคะหล่อกันทั้งนั้นเลย
แล้วเราก็จะไปสัมภาษณ์นะคะ คนที่รับชมคอนเสิร์ตอยู่นะคะ ไป ใครสักคนเลยเลือกคนที่รู้จักมาหนึ่งคน เลือกคนที่รู้จักมาเลย นะคะ เราก็ได้ผู้เข้าสัมภาษณ์เราแล้วนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อลุงค่ะ
ลุงนะคะทำอะไรคะ
เต้นค่ะ
เดี๋ยว ไม่ใช่ดูคอนเสิร์ตอยู่เหรอคะ
เออนั่นแหละค่ะเหมือนกันค่ะ
ดูคอนเสิร์ต
รู้สึกอย่างไรกับคอนเสิร์ตคะ ชอบไหม
ชอบมากค่ะ สนุกมากเหงื่อแตกมากค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
หาผู้โชคดีอีกสักคนหนึ่งอะค่ะ
อีกคน
ไปเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่มาเปลี่ยนที่ไปเปลี่ยนที่แล้ว ได้ออกมาจากฝูงชนแล้วบรรยากาศงานค่อนข้างคึกคักนะคะสาวๆกรี๊ดเต็มเลยอะไรเงี้ย
เนี่ยค่ะ
ขณะนี้ก็อยู่บริเวณซุ้มขายอาหารหรือซุ้มกิจกรรมของ ในของโรงเรียนนะคะ
ไปหาสิ
เราจะไปสัมภาษณ์เอ่อ มิสคริสต์มาสกันนะคะ
มาปลายปะปะ
มิสคริสต์มาสมปลายค่ะ
ปะปะปะ
ค่ะ ขออนุญาตค่ะขอสัมภาษณ์เลยค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่อายค่ะ
ดังอะเสียงเพลงดังอะ มาเลยค่ะ
คิดยังไง
เอ่อ เป็นประกวดนี่คิดว่าจะชนะไหมคะ
ไม่ไม่คิดค่ะ รู้สึกยังไงที่ได้ชนะคริสต์มาสบ้างคะ
แล้ว
ก็ตกใจไม่คิดว่าพี่จะได้
ใช่
การสนุกกับเพื่อนเป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนก็สนุกดีค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ก็สวยมากเลยนะคะ
เออสวย
จริงๆโอเคมาก็นะคะตรงแถวนี้ก็จะเป็นบูธเดี๋ยว
สมแล้วที่ได้
อ่ะอันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นบูธขายอาหารนะคะ
นี่บูธของประธานนักเรียนเลยค่ะ ราคากล่องเท่าไหร่คะ
ก็คือจะมีเค้กหน้านิ่มกับคุกกี้นะคะ ใครสนใจก็มาซื้อเนาะโอเค มา ขอบคุณค่ะ เอามาเราก็จะไปดูบูธภาษาอังกฤษนะคะศูนย์ภาษาอังกฤษที่เขาจัดกันใน ในใช่ไหมวะศูนย์ภาษาอังกฤษกันค่ะ
ต่อไปก็จะไปดูกลางดง
ฝูงชนอยู่ใน
ดูฝูงชนมสองมสอง
นี่คือ สภาพฝูงชนคือขณะนี้ฝูงชนที่กำลังต่อซื้อของมากมายนะคะ
อันนี้นะคะนี่ก็จะเป็น
มีเยอะแยะเลย
ซุ้มกิจกรรมใช่ซุ้มกิจกรรมของโรงเรียนนะคะก็จะมีเด็กนักเรียนเขาก็จะมาที่ซุ้มแต่ละซุ้มคือเด็กส่วนใหญ่เขาก็จะมาจะให้พูดตรงๆก็คือมาเอาคะแนนนั่นแหละมาเพื่อผ่านผ่านกิจกรรมวันคริสต์มาสนะคะ
เป็นฐานทั้งหมด มีฐานทั้งหมดยี่สิบสี่ฐาน ต้องผ่าน
ใช่ค่ะถ้าเกิด <laughs> ถ้าเกิดว่าผ่านทั้งหมดยี่สิบสี่ฐานก็จะได้ประกาศนียบัตรนะคะ
ลองไป เราน่าจะลองไปถามสักฐานนะคะว่าเล่นอะไรยังไงนะคะ ค่ะ
ไปถามกันนะคะว่าแต่ละซุ้มเนี่ยมันมีอะไรขึ้นบ้างนะคะมีเกิดเกิดอะไรขึ้น นะคะตอนนี้ก็อยู่ที่ซุ้มหรือฐานหนึ่งนะคะซุ้มแรกนะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์น้องที่กำลังเข้าซุ้มอยู่นะคะมาหน่อยสิมานี่หน่อยมามา
คิดยังไงบ้างที่มาเล่นโซ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนี่นี่ซุ้มอะไรคะ เอ้า นี่ซุ้มอะไรเนี่ยรู้ป่ะ แล้วนี่มาทำอะไร
เอาคะแนนใช่ไหม
เดี๋ยวตกลงจะเอาคะแนนหรืออะไร
เอาคะแนน
โอเคน้องเอาคะแนนเปลี่ยนคนมา มานี่
พลอยมาพลอยมา
รอยมา นี่ซุ้มอะไรคะ
ซุ้ม
ซุ้มอะไรคะ
เขาเขียนว่า station อะ
Station มันก็คือซุ้มแล้วเขาให้ทำอะไรหรือเปล่าคะเขาให้ทำอะไรหรือเปล่าคะ
ทำกิจกรรมอะไร จะทำกิจกรรม
ไม่ได้ทำเลยเหรอ
ต่อแถวอยู่
อันนี้เนียนมาต่อนะคะไอ้พวกเนียนมาต่อ <laughs>
ว้า
เออจะพอไว้ โอเค ขอบคุณนะจ๊ะ เราก็จะไปหาคนอื่นสัมภาษณ์ดีกว่าเนาะ เพราะว่าน้องเขาไม่รู้เลยว่าซุ้มอะไร
ชื่ออะไรคะ ชื่อออมค่ะ อยากถามว่าคริสต์มาสปีนี้อยากได้อะไรจากใครหรือเปล่าคะ
อยากได้อะไรเหรอ อยากได้ ไม่อยากได้อะไรแล้วอะค่ะ
แล้วอยากให้อะไรกับใครหรือเปล่าคะ
อยากให้ความสุขกับคนที่เรารัก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเป็นคำตอบที่ดีค่ะโอเคเราจะเปลี่ยนคำถามแล้วนะ
โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็เจอผู้โชคดีแล้วนะคะ ซึ่งเขากำลังทำซุ้มอยู่นั่นเอง ไปหาเขากันเลย คนใส่แว่นขาวนะคะ ไป
เจ๊เปล่า
อยากจะบอกว่ารายนี้นะคะ เป็นคนที่ดังมากในโรงเรียนนะคะ ชื่อกมลเทพนะคะนู่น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  กมลเทพนะคะ วัฒนพงษ์ไพศาลค่ะ อุ้ยเอียวพูดได้ไหมตัดออกเถอะตัดเอากมลเทพก่อนนะ คนนี้คิวเยอะมากเลยนะคะ Popular popular
ป๊อปปูล่าเขาอยากได้สแตมป์
พี่ซัน
ขออนุญาตค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ค่ะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ผมชื่อซันครับกุมลปุ๊บปุ๊กโกเดโกบ็อกกี้โตเกียวบานาน่าหรือเครื่องอะไรเออ
เหนื่อยไหมคะกับคริสต์มาสปีนี้
ไม่ไม่ไม่เหนื่อยสนุก
อยู่ชั้นอะไรคะเนี่ย
มหกทับสิบสอง
อ๋อ ปีนี้รู้สึกไงบ้างคะกับคริสต์มาสในโรงเรียนกาญจนา
ครับ
คริสต์มาสปีนี้เหมือนแบบไม่ค่อยรู้บรรยากาศเท่าไหร่แต่พอเข้ามาในโรงเรียนก็คือแบบบรรยากาศก็แบบถือว่าคึกคักมากเนาะ
แล้วปีนี้วันคริสต์มาสจะอยากได้อะไรไหมคะ แบบจากลุงซันต้าอะไรอย่างงี้
ซานต้าก็ไม่อยากได้อะไรแค่ขอความสันติภาพให้กับโลกนี้ก็พอครับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวและนี่ก็เดี๋ยวและนี่กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
ตอนนี้ก็คือกำลังช่วยงานแซมอยู่ก็ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังอยู่ฐานอื่นก็มาแซมที่ฐานนี้ได้แต่
อันนี้คือถ่ายอะไรเหรอคะ
อันนี้คือฐานโยนห่วง Part of Speech เนาะ
อ๋อ โอเคค่ะงั้นขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ที่ให้สัมภาษณ์ขอบคุณค่ะ
ยอด
เราก็เจอผู้โชคดีนะคะอีกท่านแล้วค่ะ
อีกท่านแล้วค่ะ ขออนุญาตค่ะชื่ออะไรคะ
ขออนุญาตค่ะ
อีท
เอ่อคริสต์มาสปีนี้อยากได้อะไรจากลุงซานต้าคะ
อ่าอยากได้ อะไรก็ได้ ก็ไม่รู้อยากได้อะไร
มองกล้องหน่อยค่ะ มองกล้องมองกล้อง
เอาเลยค่ะยิ้ม
อยู่ชั้นมอะไรคะ
ห้าทับเจ็ด
ค่ะกล้อง เดี๋ยวก่อน ปีนี้คริสต์มาสปีนี้กับโรงเรียนกาญจนาเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นคืออะไรยังไง
มันอัปเกรดนิดหน่อย
อ๋อ
อยากให้ปีหน้ามีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ต้องเพิ่มอะไรก็ดีแล้วค่ะ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ให้สัมภาษณ์นักเรียนให้นักเรียนสัมภาษณ์กันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์อาจารย์โรงเรียนนี้กันดีกว่าค่ะ Yeah. Can you can you um interview? Okay. What is your name?
I'm called Oliver Ngeng.
Uh, okay. Are you a teacher in this school?
Yeah, I'm
Uh, okay. Um, how do you feel with uh Christmas of Kanchananukroh School?
actually from the look of the environment, I see everyone is happy to receive the good news. Meaning it is uh, an exciting day for all the students, not only the students, but teachers as well. Because I could see even teachers and students celebrating together and they are all very happy.
Oh, okay. Uh, do you want if uh thi- that huh? Next year?
Do you want anything from the Santa?
Uh, do you want anything from the Santa?
Of course, I would love anything from him.
Oh, okay. Thank you, teacher. Thank you. และเราก็มาสัมภาษณ์ครูอังกฤษอีกคนนะคะ ในโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะคะ โอเค What is What is your name?
Hi, I'm Teacher J C.
<laughs> What are you doing?
I'm conducting the camp in class activity.
Oh.
What do you think about
Wait for a while.
What do you think about this Chri- um Christmas in Kanchananukroh School?
Ah, it's it's fun though. It's kind of tiring, but it's very ed- educational and fun for for students.
Uh, yeah. Do you know, uh do you want uh what do you want to be in next year?
What do you want to be next year?
But um
<laughs>
Christmas
I what I want in Christmas next year?
งาน
Do you mean?
Do you want from Santa? Do you want what do you want from Santa?
Oh, what I want from Santa?
Yeah.
I want I want L O V E.
เออ
Oh,
Ah! <laughs> Yeah.
teacher.
Why?
You have boyfriend?
Yes, I do.
Oh,
<laughs> Why? I'm I'm already old.
really?
<laughs>
I don't know.
Yeah, I don't know.
I don't
<laughs> Okay.
Okay, thank you very much.
ก็คือพิธีกรคนเมื่อกี้นะคะ หายไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาเจอผู้สัมภาษณ์คนใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็เอ้ยเราก็ได้พิธีกรคนใหม่มาแล้ว เป็นพิธีกรเขาเรียกอะไรจำเป็นนะคะ
หน้าม้าจะเป็น
โอ้โหเกลียดการสั่นชื่ออะไรคะเนี่ยสัมภาษณ์แม่งเลยชื่ออะไรเนี่ย
เบสครับ
โอเคค่ะ ไปสัมภาษณ์กัน
ไปกัน ใช่นะ ขอสัมภาษณ์หน่อย
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ อ่ะค่ะ
มีกล้อง
ครูชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อพิวค่ะ
โอเค
พิว
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อกำลังช่วยช่วย station teacher อยู่
อ๋อ
ช่วยฐาน
แล้วรู้สึกยังไงกับคริสต์มาสปีนี้บ้างคะ
ก็รู้สึกดีนะ รู้สึกเด็กๆให้ความร่วมมือดี รู้สึกเออมีความสุขกันและมีชีวิตชีวาอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วปี
การอะไรจากซานต้าไหมครับ
ก็อาจจะซานต้าเหรอ ก็อยากให้เด็กๆเป็นอย่างเงี้ยร่วมกิจกรรมตั้งใจเรียนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วปีหน้าอยากให้เป็นแบบนี้อีกไหมคะ
ก็ดีนะปีเนี้ย
อ๋อ แล้วอาจารย์อยากได้อะไรจากซานต้าไหมคะ
ไม่นะ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนแค่นี้แหละ
อ๋อ ค่ะ
และอาจารย์อยากได้คลิปตัวนี้ลงช่องตัวเองไหมคะ ไม่ไม่เป็นไรค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ นะคะ
Welcome.
โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์นักเรียนอีกคนหนึ่งนะคะ ในโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ที่เขา แต่งตัวอะไรอยู่ดีก็วันคริสต์มาสแต่งตัวคอสพงคอสเพลย์อะไรนะคะ จะมาสัมภาษณ์เขากันค่ะ เดี๋ยว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันคะ
เวฟกับมิ้นค่ะ
โอเคค่ะ นี่ วันคริสต์มาสใช่ไหมคะ นี่แต่งตัวอะไรกันคะ
แต่งแต่เป็นผู้หญิงสองคนเนี่ยแหละค่ะ
ตัวละครเป็นตัวละครในการ์ตูนใช่ไหมคะการ์ตูนญี่ปุ่น ใครตัวอะไรบ้างคะ
ลิกเทนสไตน์กับยูเครน
อ๋อ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์วันคริสต์มาสกันเลย รู้สึกยังไงกับคริสต์มาสปีนี้ของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์คะ
รู้สึกว่ามันโล่งมาก
เดี๋ยวโล่งไง
เดินไปตรงไหนก็เหมือนไม่มีอะไรเลย
อ๋อนะคะ แล้วคิดว่ากิจกรรมนี้มันพอไหม มันโอเคไหมหรือว่าอะไร
แต่ว่ามันโอเคมันก็โอเคนะแต่ถ้ามันเยอะกว่านี้หน่อยก็โอเค
อยากจะให้เพิ่มอะไรอีกไหมคะ
แล้วแต่
แล้วแต่นี่อะไรล่ะ
อะไรก็บอกว่าแล้วแต่ไง
บอกหน่อย อ๋อโอเค นะคะ อยากได้อะไรจากซานต้าไหม
อยากอยากได้แหวนแต่งงานสวยๆอ่ะ
โอ้ เนี่ยเขา puppy love อยู่ชัวร์เลยค่ะ
วันที่สามสิบนี้แต่งนะ
โอเค อ๋อโอเคอ่ะได้ โอเคค่ะอ๋อถาม และนี่กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
มาไล่เก็บฐานนะ
ได้กี่ฐานได้กี่ฐานนะคะ
ห้าหรือหกไม่รู้อะไม่ได้นับ
อ๋อ จ้าโอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะก็ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ที่ไปสัมภาษณ์และพิธีกรจำเป็นของเราแล้วก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะคะรายการ F N Show เย้ โย
ใช่ครับใช่ใช่
เย้ goodbye บ๊ายบายเจ๊เจีย さよならแต่คงไม่รักคน
บ๊ายบายครับ
เธอไม่มีคนใหม่เออจบเออจบเออ
อ่าจบเถอะปะปะปะอ่ะ
ว้า
จบแล้วละปะ
ยังไม่จบเขายังไม่จบเว้ยต่อให้เรา